พี่กิ อายุหน้ามาแม่จะพูดอะไรให้ฟังอ่ะนั่งลง อ่ะนั่งลงก่อน นั่งลง เออ อ่ะพี่กิยูน่า อ่ะแม่จะพูดอะไรให้ฟัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปนอนห้องนู้นนะ พรุ่งนี้ไม่นอนนี่นะคะ ยูน่า ยูกิ พรุ่งนี้ไม่นอนนี่นะคะ อันนี้ที่นอนแม่ค่ะ หนูไปนอนห้องหนูนะ ยูน่า โอเค ยูน่าฟัง ไม่ฟัง จะฟังไหม โอเค ขอมือ โอเค รู้เรื่อง พี่กิขอมือ เอา วันนี้นอนนี่เหรอ ขอนอนนี่เหรอวันเนี้ย วันนี้นอนนี่ไม่ให้นอน แต่พรุ่งนี้ไปนอนห้องนู้นนะ โอเค อ่ะพี่กิ อื้อหืออื้อหือขอนอนไหนแม่ แม่ขอนอนไหนนี่ พี่กิอย่าเรียนน้อง อย่าเรียนน้อง